สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคน ทุกครั้งที่ ออกมาจากบ้านจากมาทำงานเนี่ย ความเศร้าก็จะเริ่มเกิดขึ้นเลยแต่ผมก็พยายามจะไม่ไม่ทำให้เศร้านะครับ ก็เหมือนลูกผมร้องไห้ตามเลยลูกชายคนเล็กน้องในเกฟนี่ ไม่ให้พ่อมาอย่างเดียวเลยจะให้อะไรก็ไม่เอา จะยกของอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดให้เขาขอเนี่ยเขาไม่เอาทั้งนั้นเลย สิ่งที่เขาจะเอาก็คือเขาจะขอให้พ่อไม่ไปทำงานได้ไหม ให้อยู่กับเขานานๆให้อยู่กับเขาตลอด จากอยู่บ้าน ถือจอบ ถือมีดพระ ถือคราดนะครับ ทำไร่ทำสวนเกี่ยวหญ้าให้วัว แต่อยู่ที่นี่ก็อีกชีวิตหนึ่ง ชีวิตแบบนักรบ ครับผม ไม่ใช่ปัญหานะครับปรับสภาพให้ได้ทุกที่ อยู่ตรงไหนก็ได้ถ้าทำหน้าที่ตรงนั้นดีที่สุด มันก็จะดีเองครับ ผมถือว่าผมโชคดีนะครับผม มีแฟนที่ ที่น่ารักที่ เข้าใจครอบครัว ทำทุกอย่างแทนผมเลยเวลาผมไม่อยู่บ้าน ผมก็ยัง เอะใจอยู่ว่าผมไปมีแฟนที่ไกลบ้านได้ยังไง ทั้งที่มันอยู่คนละ ประเขตประเทศนะครับบ้านผมก็อยู่เขตประเทศกัมพูชา แฟนผมก็อยู่เขตประเทศลาวนะครับอยู่ฝั่งเชียงรายนั้นไปเป็นเนื้อคู่กันน่ะจะอยู่ที่ไหนยังไงก็ไปเจอกันจนได้ เราไม่ได้เกี่ยวว่าเราเป็นคนร่ำรวยหรือยากจนหรืออะไรครับ ความรักสำคัญที่สุดเลยกว่าจะเป็นครอบครัวนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้อง มีความรักความเข้าใจและการทุ่มเท เสียสละ ทุกอย่างนะครับมันถึงจะเป็นครอบครัวได้ สิบกว่าปีมานี้ ไม่เคยมีนอกใจไม่เคยอะไรนะครับแฟนผมก็เหมือนกัน ความสุขเท่านั้นนะครับทำให้เราสบายใจไม่เครียดไม่อะไร ครอบครัวก็ ไม่อยากให้ผมมานี่นะครับอยากให้ผมไปอยู่กับครอบครัว อยากให้ไปใช้ชีวิตอยู่พอเพียงที่บ้านด้วยกันทำสวนทำนาทำไร่ ผมก็คิดอย่างนั้นนะครับแต่บางครั้งก็รายจ่ายมันก็ไม่พอ เพราะว่า ชีวิตพอเพียงจริงๆมันก็ใช่ครับ แต่ลูกๆหลายคนเรียนหนังสือ ไปโรงเรียนทุกวัน ค่าใช้จ่ายมันก็เลยเพิ่มขึ้นครับ แต่ก็ยัง ผมก็โชคดีที่ผมเป็นทหารพรานแล้วผมก็มีเงินเดือนนะครับ เงินเดือนเบี้ยเลี้ยง ที่ผมได้ทุกเดือนทุกเดือน ผมก็จะให้กับครอบครัวหมดหมดเลยนะครับผมจะไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเลย ที่ใช้จ่ายก็เฉพาะค่าเดินทางไปกลับของผมเวลาลาพัก ครับ นี่แหละครับ ถามว่าเงินเดือนที่ผมมีมันก็ไม่ได้มากนะครับ ก็เราก็ไม่ทำให้เรารวยแล้วมีเก็บมีอะไรเลย แต่ก็โชคดีที่เลี้ยงดูครอบครัวได้ครับ แบ่งให้พ่อกับแม่ส่วนหนึ่ง ให้ลูก กับเมีย ใช้จ่ายในครอบครัวซื้อกับข้าวซื้ออะไร ผมก็ไม่ได้ใช้ครับ เพราะผมอยู่ป่า ผมก็จะใช้เฉพาะเดินทาง ค่ารถไปกลับครับ เวลาเดินทางลาพักไปหาครอบครัว เพราะว่าพวกผมลำบาก ผมจริงๆผมไม่ลำบากนะครับ มันคือหน้าที่ของพวกผม แต่คนที่ลำบากที่สุดเนี่ย คือครอบครัวนี่แหละครับ ครอบครัวผม พ่อแม่ ลูกเมีย ทุกครั้งที่ ออกมาจากบ้านจากมาทำงานเนี่ย ความเศร้าก็จะเริ่มเกิดขึ้นเลย แต่ผมก็พยายามจะไม่ไม่ทำให้เศร้านะครับ ก็เหมือนลูกผมร้องไห้ตามเลยลูกชายคนเล็กน้องในเกฟนี่ ไม่ให้พ่อมาอย่างเดียวเลย จะให้อะไรก็ไม่เอา จะยกของอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดให้เขาขอเนี่ย เขาไม่เอาทั้งนั้นเลย ถึงที่เขาจะเอาก็คือ เขาจะขอให้พ่อไม่ไปทำงานได้ไหม ให้อยู่กับเขานานๆ ให้อยู่กับเขาตลอด เขาจะคิดอย่างนั้น เป็นความคิดเด็กๆครับ ผมก็เคยเป็นเหมือนกัน เดี๋ยวโตขึ้นวันหนึ่งเขาก็จะเข้าใจเองครับ วันนี้ก็โม้ไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ปกติงานของเราก็อย่างนี้แหละ อยู่ป่ากัน จากอยู่บ้าน ถือจอบ ถือมีดพระ ถือคราดนะครับ ทำไร่ทำสวน เกี่ยวหญ้าให้วัว แต่อยู่ที่นี่ก็อีกชีวิตหนึ่ง ชีวิตแบบนักรบ อยู่ในป่า ครับผม ไม่ใช่ปัญหานะครับ ปรับสภาพให้ได้ทุกที่ อยู่ตรงไหนก็ได้ ถ้าทำหน้าที่ตรงนั้นดีที่สุด มันก็จะดีเองครับ ผมอยู่บ้านก็อยู่แต่กับลูกๆ ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ พาน้องๆ ไปเรียนรู้ หาของกินอะไรบ้าง ใน ในธรรมชาติ พาน้องๆทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย กับข้าวแบบ กับข้าวโบราณโบราณหน่อยที่ปู่ย่าเคยทำให้กิน ผมก็จะจำ เหมือนทำขนมอะไรอย่างเงี้ยครับ ทำขนมทำของหวานอะไรกินอย่างเงี้ย หรือ ผัดอะไรแกงทั่วไปนี่แหละ แกงแกงแบบบ้านๆอย่างเงี้ย จะสอนให้เด็กเขาเป็น เวลาเราไม่อยู่เนี่ย เขาจะได้ทำกินเองเป็นครับ หรือพี่ๆเขาเก่งหน่อยก็จะพาน้องๆทำ ก็จะได้เป็นกันหมด นี่แหละครับ เป็นกิจกรรมที่มีความสุขมากนะครับ เรา ไม่ได้สนุกแค่คนเดียว น้องๆก็สนุกด้วย ผมถือว่าผมโชคดีนะครับผม มีแฟนที่ ที่น่ารักที่ เข้าใจครอบครัว ทำทุกอย่างแทนผมเลยเวลาผมไม่อยู่บ้าน เขานี่เก่งมากๆเลย เลี้ยงลูกๆก็หลายคนนะครับ สามคนที่เลี้ยงอยู่ตอนนี้ พ่อกับแม่อีกสองคนนะครับก็ดูแล เขาก็เหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวเลยนะครับเวลาผมไม่อยู่บ้านทุกอย่างเลย เวลาพา ย่าพาอะไรไปหาหมออะไรก็แฟนผมนี่แหละครับจะเป็นคนพาไป เขาก็เป็นคนไม่ใช่คนที่บ้านผมนะครับ เขาเป็นคน คนเหนือคนเชียงรายนะครับ ผมก็ยัง เอะใจอยู่ว่าผม ไปมีแฟนที่ไกลบ้านได้ยังไง ทั้งที่มันอยู่คนละ ประเขตประเทศนะครับบ้านผมก็อยู่เขตประเทศกัมพูชา แฟนผมก็อยู่เขตประเทศลาวนะครับอยู่ฝั่งเชียงรายนั้น คงจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรบุพเพ บุพเพสันนิวาสนะครับคือเป็นเนื้อคู่กันน่ะจะอยู่ที่ไหนยังไงก็ไปเจอกันจนได้ คงใช่แหละครับเนื้อคู่นี่ผมเชื่อเลย เราเคยทำบุญเคยอะไรมายังไง เราก็ได้มาเจอกันอยู่ดีครับ เราไม่ได้เกี่ยวว่าเราเป็นคนร่ำรวยหรือยากจนหรืออะไรครับ ความรักสำคัญที่สุดเลยอยู่ด้วยกันเข้าใจกัน ผมอยู่กับแฟนผม ผมไม่ได้จัดงานแต่งหรือไม่ได้อะไรเลยนะครับ ผมไม่ได้ใช้เงินใช้อะไรที่มากมายเลย มาด้วยกันที่แรกก็เสื่อผืนหมอนใบอะครับไม่มีอะไร ก็ สร้างครอบครัวด้วยกัน แล้วก็มาอยู่ด้วยกันก็ไม่ได้มีเงินนะครับไม่ได้มีเงินมากมายก็มา อยู่บ้านผมก็มาทำไร่ทำนาด้วยกันนี่แหละ พ่อแม่ก็แบ่งให้ ก็เก็บเงินซื้อวัว แล้วก็เลี้ยงวัวมาเรื่อยๆครับ จนขยายได้หลายตัว การเป็นครอบครัวนี่ ไม่ได้ง่ายๆนะครับ กว่าจะเป็นครอบครัวนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้อง มีความรักความเข้าใจและการทุ่มเท เสียสละ ทุกอย่างนะครับมันถึงจะเป็นครอบครัวได้จนเรามีลูกตัวเล็กๆจนโตขึ้นมาแล้วก็มีคนใหม่หลายๆคนนะครับนี่แหละ ไม่ง่ายเลยกว่าจะมาถึงตรงนี้กว่าจะอยู่ด้วยกันได้ถึงขนาดนี้ ก็มีบ้างที่ อะไรที่ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นเรื่องปกติ ทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นแฟนผมก็เลย เข้าใจผม เลยรักผมอยู่ด้วยกัน สิบกว่าปีมานี้ ไม่เคยมีนอกใจไม่เคยอะไรนะครับแฟนผมก็เหมือนกัน ก็อยู่แต่กับไร่กับนากับ ลูกๆนะครับอยู่งั้นแหละ ทำหน้าที่เป็นผู้นำครอบครัวเวลาผมไม่อยู่บ้าน เวลาผมกลับบ้านไปถึงจะได้เข้าเมืองไปอะไรด้วยกัน ครับ เราก็มีเงินเก็บกันไม่มากหรอกครอบครัวผม แต่มากก็ความสุขเวลาได้อยู่ด้วยกันครับ ทำนาเราก็ทำไม่เยอะทำแค่พอกิน เพราะนาเราก็ไม่ได้เยอะนะครับพ่อแบ่งให้ก็คนละ ไม่กี่ไร่ ลูกๆผม ก็อบอุ่นนะครับ ไม่ค่อยมี คือลูกๆผมเนี่ยมีสองคน อีกคนหนึ่งก็ลูกของพี่ชายนะครับที่เอามาเลี้ยงแต่เด็กๆก็เลี้ยงเหมือนลูกเหมือนกัน มีความรักเท่าๆกันนะครับมีอะไรให้เท่ากันหมดมีเหตุผลเหมือนกันทุกคน ไม่ได้ว่ามีใครได้มากไปกว่ากันหรือน้อยไปกว่ากันนะครับ ผมรักเขาเท่าๆกันทุกคนเลย เขาก็เรียกผมเป็นพ่อนะครับเรียกผมเหมือนพ่อเลย เรียกผมพ่อพ่อทุกคนเลย ครับ เขาเข้าใจผมผมก็เข้าใจเขา ทุกครั้งที่ผมมาทำงานก็ได้ได้น้องๆช่วย ช่วยแม่ทำงาน แบ่งเบาภาระกัน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ ที่ติดตามผมกดไลค์ กดติดตามให้ก็ขอบคุณมากๆนะครับกำลังใจความสุขเท่านั้นนะครับทำให้เราสบายใจไม่เครียดไม่อะไร ครับผม วันนี้ก็ ผมก็ต้องไปปฏิบัติหน้าที่ต่อนะครับไปลาดตระเวนก็ เจอกันคลิปหน้านะครับมีอะไรดีๆผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับผมสวัสดีครับ